เอาละครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับการเอาเครื่องห้องนอน สเปคห้องนอนของผมมาทดสอบ Battlefield 6 Beta Test นะครับ จะไหวแค่ไหนอย่างไร สเปคที่ผมใช้เครื่องนี้ครับ ด้านนี้เลยฮะ CPU ครับ Ryzen 9 5900X ครับผม RAM 32 GB bus 3200 MHz DDR4 ครับ เมนบอร์ดครับ ASRock Legend B450M นะครับผมBattlefield 6 Open Beta ผมได้คิวเท่าไหร่ไม่รู้ เข้าไปก่อน โอ้ย ไม่ต้องได้คิวแล้วเล่นได้เลยเหรอเนี่ย ดีมากครับผม อ่ะ ใครจะเล่นเกมนี้ครับ ตอนนี้โหลดฟรีเข้าได้ เขาเรียกว่าทดสอบโดยที่ไม่ต้องใช้คีย์ โหลดเกมเสร็จใน Steam ได้เลย beta นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Steam ไม่ว่าจะ Xbox Pass ไม่ว่าจะเป็นพวก EA Play อะไรต่างๆ เล่นได้เลย มา ผมขอเข้า option ก่อน พระเอกของเราที่ใช้ในการปั่นเฟรมนะครับ Aorus 2080 Super VRAM 8 GB ไฟสวยๆ ตรงนี้ที่ผมแบบละทิ้งไม่ได้จริงๆ ของมันดี กราฟิกครับ ผมจะลองปรับสุดก่อนได้ไหม ปรับสุดก่อน เออลืมบอกไปหน้าจอ 24 นิ้ว Full HD 165 Hz Acer นะครับ ผมขออนุญาต ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อน ใครที่จะเล่นเกมนี้ถ้าปรับ option เป็น Ultra มันจะยังไม่สุดนะ บอกอีกครั้งหนึ่งนะ ยังไม่สุดวงเล็บนะครับ เนี่ย ผมแนะนำให้เลือกกัน custom ก่อน เพราะว่าถ้าปรับตรงเนี้ย เพื่อนๆดูนะ ถ้าตั้งเป็นโหมด Ultra เลย เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันสุดแล้ว Ultra เนี่ย สุดแล้ว ยังไม่สุดนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ไม่ได้เปิดสุดนะ เห็นไหม GTAO เนี่ยได้แค่นี้เองเห็นไหม มันเหลืออีกต้อง 2 เม็ดเนี่ย ตรงเนี้ย 2 เม็ด ฟังผมนะครับเพื่อนๆ ใครที่คิดว่ามันปรับสุดยังไม่สุดนะ ตั้งโหมด Ultra เนี่ย มันต้องเลือก custom มาปรับเองนะครับ Battlefield เป็นอย่างนี้ทุกภาคซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ใครที่เลือก Ultra นะครับ ไม่ได้ปรับสุดนะครับ ยังไม่สุด บางฟังก์ชันอาจจะดูเหมือนสุด แต่จริงๆแล้วตรงนี้ยังเหลืออยู่นะครับ GTAO นี่ยังลดมาอีก2ขั้นเห็นไหม ให้เลือกเป็น custom แล้วปรับเองนะครับ สุดหลายฟังก์ชัน แต่ฟังก์ชันที่สุดจริงๆยังไม่หมดนะครับ นี่ อันนี้สุดหมดเห็นไหมอ่ะ สุดหมดจริงอ่ะตรงนี้สุดหมด สุดหมด High High Ultra ตรงนี้ครับ ต้องมาเลือกเพิ่มเป็น 2 เท่าเลย 1 SSGI 2 SSGI High นี่คือสุดจริงๆ คือตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เรื่องภาพ ตอนนี้สุดจริงๆแล้วในแบบที่ตั้งตรงนี้ครับ back ออกไป แล้วไปในส่วนของ Advanced ก่อนถึง Advanced ผม Sharpness ผมดึงสุดความคมเอา 100% Modify ครับ มีอะไรบ้าง ผมตั้ง DLAA ครับผม สุดแล้ว Upscale ไม่ได้เปิด ถ้าเปิด Upscale ตัวนี้ก็จะปิดนะครับ ผมจะเอาสุดแบบสุดยอดจริงๆของเกมนี้ก่อนว่ามันได้เฟรมเยอะไหมนะครับ แล้วเราเปิดใช้ FSR เฟรมของ AMD ด้วย AMD ค่อนข้างที่จะใจกว้างพอที่จะให้เราใช้ frame gen ของเขาด้วย ถ้าไม่เปิดเฟรมลดไหมดู ตุ๊บลงไปเห็นไหมเห็นไหมสังเกตดูไหม ใครที่ใช้การ์ดจอ GTX นะครับ ตัวเก่าๆ ลองเปิดดู ถ้าเปิดได้ก็เปิดดู เพราะว่ามันช่วยเรื่องเฟรม แค่หน้าล็อบบี้ตรงนี้ยังเห็นผลเลยเห็นไหม เหลือ 127 เห็นไหม ถ้าเปิดล่ะ ดูดิ ปุ๊บ เห็นไหม เห็นชัดเจนนะครับ เปิดนะครับเพื่อนๆ <laughs> Future Frame Rendering เปิดไป อันนี้คือสุดจริงๆแล้วในแบบ Full HD นะครับ แล้วก็สเกล 100 มา ลองเล่นเลย สุดทุกอย่างแล้วนะครับ สุดจริงๆเลยอันนี้ ขอหนึ่งฉาก Conquest ไป Start นี่ปืนที่ผมโมไว้นะครับBattlefield ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่ Optimize มาได้ดีมากๆ เครื่องสเปค เบาๆหน่อยก็ยังพอเล่นได้นะครับ ถ้าเป็นภาคเก่าๆเนี่ย ไม่ไหวหรอก 2022 เนี่ย Engine คล้ายๆกัน แต่ภาคนี้ Engine อัปเกรดจากภาคที่แล้วนิดๆหน่อยๆ ฝุ่นเยอะขึ้นระเบิดแสง การกระจายของเม็ดอะไรนะ เม็ดหินอะไรเงี้ย มันจะกิน CPU เยอะนิดนึง ไม่แปลกใจนะครับที่ CPU จะใช้เยอะนะครับ และจะกระหาย X3D เป็นพิเศษ และจะกระหายอุณหภูมินิดนึง <laughs> ก็ใครเล่น Battlefield ภาคนี้ครับ มันจะใช้ CPU เยอะเป็นพิเศษนั่นเอง อาจจะร้อน และก็อาจจะใช้เยอะนะครับ ประมาณนั้น มา นี่คือปรับสุดแล้วสุดยอดเลยนะครับ ปรับสุดแบบ Full HD จริงๆเลย ใช้ FSR ของ AMD ช่วย GTX เอ้ยไม่ใช่ GTX อันนี้ RTX 2080 Super นะครับ ต้องพูดอย่างนี้ เมื่อกี้พูดผิด แต่ก็ GTX ผมก็เคย test แล้วนะ ก่อนหน้านี้ test GTX 980 VRAM 4 GB มันเปิดให้ใช้ FSR Frame Gen มันก็ช่วยชีวิตได้เยอะเลยนะ เฟรมขึ้นนะครับ อย่าลืมเปิดกันล่ะ ใครที่เล่นเกมนี้นะครับ ผมว่าค่าย AMD ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าใจกว้างพอที่จะให้เล่น เดี๋ยวช่วยเพื่อนกัน เขาใจกว้างพอนะที่จะให้ได้ใช้ frame gen โดยที่ทั้งที่ไม่ใช่การ์ดค่ายเขาเองอ่ะ เขายังให้แบบเปิดใช้แล้วแบบเพิ่มเฟรมให้ ดีมากอ่ะ ถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆครับ การ์ดก็ไม่ใช่การ์ดของค่ายตัวเอง แต่ก็ยังให้เขาเปิดใช้ อุ้ย sniper เวฟเฟรม100กว่าครับ Full HD สบายเลยนะเพื่อนๆนะ เลื่อนปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ด เอ้า จริงดีมากขอบคุณ thank you thank you hey everybody hey เกมนี้ผมพูดได้เลยเต็มปากเลยว่า เข้าสู่โหมดสงครามอย่างแท้จริง ระเบิดภูเขาเผากระท่อมไมเคิลเบย์ถูกใจสิ่งนี้แน่ๆ ไมเคิลเบย์ต้องเล่นเกมนี้แน่นอน <laughs> นี่อ่ะ นี่ โอ้โห โอ้โห ระเบิดต่อหน้าต่อตานะครับ สิ่งปลูกสร้างแตกหักพังทลายต่อหน้าต่อตาครับ ภาพนี้ชัดเจน และแปลกใจมากที่กินทรัพยากรการ์ดจอไม่ต้องแรงมากก็เล่นได้อยู่นะ หยวนมากครับ คือเขา optimize มาดีมาก อ๋อ เจ็บจริงๆ <laughs> อันนี้เราปรับสุดให้ดูแล้วว่ามันเอาอยู่ครับเพื่อนๆ เห็นไหม 2080 Super เล่นได้ ไม่ต้อง 2080 Super หรอก GTX 980 เฟรมก็ดีนะ ผมจำได้ผม test ไว้ได้ 50 60 70 เลยนะ ปรับสุดยังได้นะครับ แต่เฟรมน้อยกว่านี้นิดหน่อย ถือว่าเขาเรียกว่าเขาแฟร์ว่ะ เขาแฟร์มาก แต่ถ้า FSR ใช้ไม่ได้เนี่ยหนักเลย ร่วงแน่นอนเฟรมนะครับ โชคดีมากที่ AMD ยังให้เราเปิด FSR ติ๊กถูกได้ แตก <laughs> โชคดีจริงๆ เกมนี้นะวิ่งทะเลอะทะล่าไม่ได้เลยอะ พวกแคมป์เยอะมาก โอ้ แม่สาวน้อยขี่รถผ่าน โอ้ย โอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยเธอ ร้อยต้นต้น120 100กว่า ถือว่าแรงมากๆ ยังแรงได้สบายนะครับ ปรับสุดทุกอย่างทุกฟังก์ชันของ Full HD เท่าที่ออปชันเกมจะมี ต่อไปครับ ผมขออนุญาตลองเลย ลองว่าถ้า low เนี่ย ถ้า low จะได้เฟรมเท่าไหร่เนาะ Custom ขอ low แล้วกัน Low Modify ก็ low โอเค low หมด low หมด low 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 นะครับ low หมด แต่ถามว่า low หมดจริงไหม ผมเชื่อว่ามันยังไม่จริง ต้องตั้งเป็น custom ถึงจะ low หมด เพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีฟังก์ชันหนึ่งที่ยังไม่ low นะครับ งงงอยู่คนละที่ นี่ต้องตั้ง custom แล้วมาไล่ใหม่ มันจะมีตัวเนี้ย เห็นไหมมันยังไม่ low สุด เห็นไหมมันยังมีอันนึงที่ยังเปิดอยู่นะครับ แนะนำให้ low ด้วยมือฝีมือตัวเอง <laughs> custom auto custom ดีกว่า custom แล้วก็เข้าไปปรับเอง แต่ว่าปรับเองจะเสียเวลานิดนึง เราก็อยากรู้ว่า low จริงๆ มันต้องมาปรับเองนะครับ low จริงๆเนี่ยมันมีฟังก์ชันนี้ไง ฟังก์ชันนี้ที่ไม่ยอม low สุด และก็ไม่ยอมปรับสุดและสุดนะครับ อยู่ที่ตัวนี้แหละ อันเดียวนอกนั้นมันก็ปรับได้ปกตินั่นแหละ ผมบอกเลยนะครับ เรื่องปรับภาพขอให้บอก เราค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตนะครับ อันไหนที่ไม่จริงเราก็จะปรับเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ low จริง เราจะปรับ low จริงให้ดู low จริงครับ low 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 off นะครับ low low off off นี่ครับ low แม่งบอกให้ restart อีกนะครับ low มากเกินไป <laughs> Custom นะครับ Modify low ให้หมด off เฮ้ยถ้า off เนี่ยพลังดิบเลยนะ อย่าไป off นะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ได้ดิ ถ้าปิด frame gen ปุ๊บเฟรมตกทันที เราก็จะเปิด frame gen แบบ off ละกัน low ทั้งหมดนะครับ upscale ก็ไม่ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้า low จริงๆเนี่ยมันต้องเล่นอันนี้นะ เพราะอันนี้มันจะเป็นภาพเบลอแบบสุดนะครับ อ่ะ low จริงๆ โดยที่เราไม่เปิด anti aliasing นะครับ เราใช้ FSR ช่วยตัวนี้แทน แล้วเราปรับเป็น low Ultra Performance เนี่ยคือ low สวยแบบ low ที่สุด เออ เอา low ทุกอย่างเลยนะ เราจะ low ให้หมดเลยนะ low แบบ FSR ก็คือ low แบบเปิด frame gen นะครับ แล้วก็ปรับความสวยงามที่เบลอที่สุด เออ มาดูกันครับ frame rate ได้เท่าไหร่มาลองดูดีกว่า ขออนุญาตออก เขาบอกให้ restart เราต้องเชื่อเขานิดนึง ต้องยอมรับนะครับ ต้องออก เพราะบางค่ามันเปลี่ยนแบบค่อนข้างจะห่างชั้นกับปรับ ultra มันอาจจะเรียกร้องที่เราต้องเคลียร์ภาพใหม่นะครับ โหลดแล้วเนี่ย ช้านิดนึง นี่ขนาดเป็น M.2 NVMe ยังช้าเลยนะครับ เครื่องห้องนอนผม ฮาร์ดดิสก์จานหมุนจะขนาดไหน SSD จะขนาดไหนก็คิดดูแล้วกันนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละครับ เกมยุคนี้แนะนำให้เล่น SSD ขึ้นไปนะครับ ฮาร์ดดิสก์จานหมุนไม่เหมาะ เพราะว่าเกมมัน detail เยอะ detail เยอะเกินไปนะครับ ดึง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 ยังโหลดมาไม่เสร็จเลยเห็นไหม การเคลื่อนไหวยังไม่ได้เลยเห็นไหมอ่ะ แล้วก็เข้าใหม่ครับ Battlefield 6 Open Beta ผมลองทั้งปรับ ultra สุดจริงๆให้ชมหนึ่งไปแล้วเมื่อกี้ ต่อไป low สุดจะเป็นอย่างไรสเปคนี้ Ryzen 9 5900X RAM 32 GB bus 3200 DDR4 ครับ เมนบอร์ดครับ ASRock B450 Steel Legend จอ Acer 24 นิ้ว 165 เฮิร์ตซ์ตรงนี้ การ์ดจอ Aorus 2080 Super VRAM 8 GB ตามนี้เนาะไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเค มาครับรอบนี้เราจะเข้าแบบเขาเรียกว่า low profile <laughs> low ที่สุด ผมอยากรู้ว่า low ที่สุดแบบ Full HD ภาพสวยแค่ไหนสำหรับจอนี้นะครับ นี่เอกลักษณ์เขาเลยดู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 เหมือนแบบเสียงกีตาร์ที่ลำโพงเสียงแตกๆอ่ะเออดืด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 อันตราย เป็นเกมที่อันตรายมากเลย นี่อะไรเนี่ยนั่นไง โอเค เลือกฉาก เอาเลย เราเน้นเร็วครับ ดูการตั้งค่าใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นะครับ custom เพราะว่าเราจะดูค่านะครับ low หมดนะ low จริงๆครับ นี่ยังแอบขึ้นมาเลยนะ ตรงนี้ยังแอบขึ้นนะ ประมาณแบบ เฮ้ย คุณจริงเหรอ คุณจะเอาอย่างนี้จริงเหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> คุณจะเอาอย่างนี้จริงเหรอวะ มันต่ำไปนะ อะไรอย่างนี้ เขาแบบไวมากครับ ได้ฉากไคโลครับผม ก่อนที่จะเข้าเกมเราจะเข้ากราฟิกต่อเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ผมก็พยายามจะ custom ให้ได้ว่ะ <laughs> Low ครับ low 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 แม้แต่ตรง screen space ตรงนี้ก็เป็น off นะครับ เอาทุกอย่างให้ low ให้หมดนะครับผม และในส่วนของ Advanced ครับ Advanced เป็นไง สเกล100 ปกติ ปิด ปิดนะครับ TAA ไม่เอา เราต้องการที่จะลื่น FSR ครับ Upscale ก็เอา เราเอา FSR เช่นกันนะ Quality ไม่เอา เราเอา Ultra Performance ครับ AMD Frame Gen เปิดครับ Future ไม่เอาครับ ไม่ render ล่วงหน้า เอา อันนี้ low ที่สุดแล้ว เชิญชม low ที่สุดของเกมนี้ครับ โอ้ย รอยหยักขึ้นตรงตะแกรงหนามเลยทีเดียวนะครับ ไป โอ้ภาพเป็นแบบ เหลี่ยมๆเลยนะครับ Frame rate ตันจอนะครับ แบบนี้แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันเปิด VSync ไว้ตอนปรับ เพื่อนๆสังเกตด้วยนะครับ ทุกการปรับค่าของกราฟิกต้องคอยไปดูตรง VSync มันชอบเบียดออก ตอนนี้เรา low หมดแล้วใช่ไหม ลงเลื่อนแบงล่าง ผมว่า VSync เปิดแน่นอนแบบเนี้ย นี่ไงเขาดูงั้นทะลุ200 แน่เลย ตุ๊บ ปิดแล้วนะ 200 มาแล้วนะครับผม แล้วก็ปรับเต็มจอครับ VSync อย่าลืมดูนะครับ จำไว้นะเพื่อนๆ ทุกการปรับกราฟิกต้องคอยมาดูข้างล่างว่า VSync มันเด้งไปเปิดหรือเปล่าด้วยนะครับ ตามนี้ โอเค เขาเล่นเลย ลองดู yeah cheap yeah อุ้ย ไม่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ เขาเรียกว่า super low ของแท้ ต้นไม้มีรอยหยักถากๆ200 กว่าเฟรม ลง 220 กว่าเฟรม นี่คือ Call of Duty ไม่ใช่ Call of Duty มันติดปาก นี่คือ Battlefield 6 Open Beta แล้ว frame rate ขนาดนี้คุณเอ้ย สนุกแน่นอนแล้วแบบ เพื่อนๆเชื่อผมไหมจอ Full HD 24 นิ้วตรงหน้าผมเนี่ย แล้วปรับ low เนี่ย คือยังดูสวยกว่าเกมสมัยก่อน detail นี่ยังดีกว่า Delta Force แบบปรับ low อีกนะเนี่ย เฮ้ย ไปไหนเฮ้ย ไปไหน โอ้ย มันยิงเราได้ไวจังวะ โอ้ยเราคิดว่าเรายิงมันได้แล้วนะเมื่อกี้เราโดนมันยิงร่วงไปแล้วนี่ครับผมฮะ อะไรวะ ทั้งที่คิดว่าตัวเองยิงเขาได้เมื่อกี้แต่ยิงไม่ตายเว้ย เกมนี้นะครับไม่ใช่แบบ Call of Duty นะวิ่งไปสาดแบบซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่นะ เราสามารถตายได้ทุกเวลานะครับถ้าปืนเขาแรงกว่าเราแล้วเขายิงแม่นกว่าเรานะครับเละอย่างเดียว เขาเรียกว่าเกมเน้นเหมือนเล่น เหมือนสงครามอะเหมือนเล่นจริงอะ เพื่อนๆสามารถโดนยิงตายได้ง่ายมากตายคล้ายๆ Delta Force โหมด Single Player เลยแบบหลบไม่ดีมีตายอะไรอย่างงี้นะครับต้องระวังตัวคอยแอบคอยย่องนะครับแล้วผมแม่งเป็นพวกประเภทที่วิ่งสาด แบบซูเปอร์ฮีโร่ด้วยบ้าบอนะครับ ต้องปรับตัวนะครับใครอยากเล่นต้องปรับตัวไม่งั้นท่านจะตายแบบมหาศาลนะ น็อกแล้วน็อกอีก ย่อ เสียงปืนเสียงเท้าทุกอย่างดีมากครับ ใครอยากฟังเสียงเท้าชัดๆแนะนำให้ปรับที่ audio แบบนี้เป็นตัวนี้เป็นวอล นี่ เป็นวอลแล้วเสียงเท้าจะได้ยินชัดเจน มันปรับ sound ได้ดีมากอ่ะแน่นอนครับ Battlefield เป็นเกมที่ สุดยอดมากๆเรื่อง sound เรื่องเสียงเห็นไหมเสียงเปลี่ยนละการจัดองค์เสียงใหม่นะครับ โอ้ย ว้า ยังยิงไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยเอาตั้งแต่ที่อัดคลิปมา <laughs> อันนี้ มาบอกกันเนาะ ให้ฉันได้เข้า ให้ฉันได้ลงมาเพื่อน ฉันเป็นเด็กเกาะเบาะก็ได้เกาะหลัง โอ้ย แล้วบ้านเรากำลังเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังเฮิร์ตสงครามด้วยเนาะ มันก็แบบเล่นเกมนี้คนไทยชอบเลยและ F16 ก็มีอะคุณเอ้ย เหมือนแบบได้แก้แค้นอะนะ เอาตายไปแล้วเหรอเพื่อน เมาส์ผมต้องปรับใหม่เมาส์มันแบบช้าไปหน่อย โอ๊ย ไม่ข้างหลังมาเฉย เมาส์ยังไวไม่พอ เมาส์ยังไวไม่พอสำหรับผมอะ ผมชอบเล่นเมาส์เร็วๆเร็วจัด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 เลยนะครับนี่เลยนะครับ ปึ๊บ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 นี่ เราก็มาลดที่เมาส์เอานิดหน่อยพอใจเย็นเพื่อนโอ้โหก็ยิงเอายิงเอาเลยโห <laughs> สนุกมาก เล่นแบบไม่เบื่อแน่นอนครับ Battlefield ภาคนี้โหมด Multiplayer ที่เขาขายก่อนเลยอ่ะ ผมนี่กำลังแบบมีความหวังสำหรับโหมดเนื้อเรื่องภาพสวยกว่านี้แค่ไหนนะครับ แน่นอนครับ Battlefield มันจะเทหน้าตักไปที่กราฟิกเนื้อเรื่อง เยอะอยู่แล้วแต่ต้องบอกเลยว่าคนเล่น Multiplayer ภาคนี้ก็ดีเช่นกัน ต้องพูดได้เลยว่าขึ้นแท่นเป็นเกม FPS ที่ภาพสวยที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยจริงๆ สวยที่สุดเลย โอ้โห แกอยากเจอปืนยิงลูกระเบิดของฉันเหรอ โอ้โห เฮ้ย ไม่เห็นว่าโอ้โหพวกยิง scope นี่ท่าเนาะ เกมนี้ครับ ถ้าใจไม่เย็นพอโดนยิงตายแบบผมง่ายๆมากเลยนะครับผม ย่อ ปรับสุดครับ 200 กว่าเฟรมครับผม ต่ำสุด 195 ครับ วิ่งไปอยู่ที่ 200 กลางๆเลยโหโหด ดีใจกับเพื่อนๆด้วยครับ ที่เขา optimize เกมมาได้ดีครับ คนมีสเปคที่ไม่ได้สูงมากก็เล่นได้ ลื่น และ low สุดภาพก็ยังมี detail ที่ดีด้วยนะ โอ้โห ตามนี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการทดสอบที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยครับ low สุดได้ 200 กว่า ultra สุดได้100ต้นต้น120 103ครับผม เจอกันการทดสอบหน้าครับ Battlefield 6 Beta Optimize มาดีมากครับ